โอ้ยตาเสิร์ช
อะไรป้าจุ๋ม
แกกินเผ็ดขนาดนั้นเดี๋ยวตูดแกก็แสบซวงหรอก
ไม่เป็นไรสมน้ำหน้าตูดมันทำไงได้คนมันชอบกินเผ็ดนี่ ใช่ไหมออม
ใช่จ้ะลุงเสริฐ
เออแล้วอย่าหาว่าสุดสวยไม่เตือนล่ะ
แม่
เดี๋ยว
หนูสอบเสร็จแล้วจ้ะแม่ ไปวะ
ป่ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีลูก
นี่วาเพื่อนผมครับ
สี่สิบบาทจ้ะลุง
จ้ะ
ผมค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ะลูก
เดียวเป็นไงบ้าง
จิ๊บจิ๊บ ข้อสอบแค่นี้ไม่ขนามือหรอก
จ้าคนเก่ง
เดียว สอบได้เพราะใครเอ่ย
อ๋อ ลืมเลย ขอบใจนะวา แม่ครับ
อะไรลูก
วาเพื่อนผมคนนี้แหละครับ ที่ช่วยผมติวข้อสอบ ขอบใจอีกครั้งนะวา
ไม่เป็นไรเดียว
เดี๋ยวแม่ว่านะคนที่แกควรจะขอบใจคือเมียแกนู่น ออมเขาต้องยืนขาแข็งตำส้มตำทั้งวันเพื่อส่งแกเรียน ถ้าไม่ได้เมียคนนี้นะแกเรียนไม่จบหรอกจะบอกให้
ขอบใจนะ ออม
ไม่เป็นไร เรียนจบแล้วมาช่วยกันสร้างครอบครัวนะ
อืม
เดียว งั้นข่าวลือ ที่เพื่อนๆในมหาลัยเขาพูดกันว่า นายมีเมียเป็นแม่ค้าส้มตำก็เป็นเรื่องจริงอะดิ
เออคือ
แม่ค้าส้มตำแล้วมันทำไมเหรอหนู
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เดี๋ยวไปเถอะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอ
เออเดี๋ยวจะไปไหนเหรอ
พอดีสอบเสร็จวันสุดท้าย เพื่อนๆก็เลยนัดปาร์ตี้กัน
แล้วจะกลับมาทันกินข้าวเย็นหรือเปล่าลูก
ไม่ทันหรอกค่ะแม่ ไปเถอะเดี๋ยวเพื่อนรอนานแล้ว
เอ้าอะไรของเขาเนี่ย
ฮะ จริงเหรอดีใจด้วยนะ
อืม
แล้วเขารับได้ยังไงอะบริษัทนี้เข้ายากไม่ใช่หรอ
อ๋อ วาฝากให้
เหรอ
เดี๋ยว บอกยัง
ยัง
บอกไปสิ
ออม
อะไร
เราเลิกกันนะ
อะไรนะ ทำไมทำแบบนี้
ไปกันเถอะเดียว
ออม ออมลูกออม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 ลูกออม ออม
โหแม่ หนูเลิกกับออมแล้ว แม่จะอะไรกับหนูนักหนาเนี่ย
แกทำอย่างนี้ได้ยังไงออมเขาอุตส่าห์เหน็ดเหนื่อยส่งแกเรียนพอได้ดีดันไปบอกเลิกเขาแกนี่มันยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
แม่ บ่นพอหรือยังเนี่ย
ยัง
อ้าวแม่ มาทำอะไรเนี่ย
ทำไม นี่มันห้องลูกชายฉันทำไมฉันจะมาไม่ได้
หรอ แต่หนูเป็นคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ไม่ได้มาช่วยออกสักบาทไหมล่ะ
คนแย่งผัวชาวบ้านเขาแบบเธอไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ ลูกฉันไม่มีนิสัยต่ำๆแบบนี้หรอก
พูดเองนะ เดี๋ยว เมียนายชื่ออะไร
ชื่อว่า
เดี๋ยว
กลับไปเถอะ อย่าทำให้สามีภรรยาเขาต้องแตกแยกกันเลยค่ะ ซื้อไก่ย่างมากินเลยไหม
ยัง รอแม่กลับไปก่อน
เมื่อวานเผ็ดไปนิดนึง แต่ก็อร่อยดี
งั้นเดี๋ยวแม่ค้าเพิ่มหวานให้นะคะ
ครับ
เป็นไงคะ
อืม โอเคเลยครับ ใส่ถุงได้เลยครับ
ค่ะ
มาทุกวันเลยนะมาจีบออมเหรอ ออม ถ้าเจอคนดีแล้วหนูมั่นใจหนูก็อย่าปิดโอกาสตัวเองนะลูก
แม่หมายความว่าอะไรเหรอคะ
แม่มองตาหนูทั้งสองคนแม่ก็รู้แล้วลูกปิดบังแม่ไม่ได้หรอก
แม่
ไปเถอะถ้าเขารักหนูจริงแม่ไม่ว่าหนูหรอก
ค่ะ แม่ ขอบคุณนะคะ
เออเออฝากบอกผู้จัดการด้วยนะว่าฉันกับเดี่ยวขอลาสามวัน เออเออขอบใจมากเพื่อน
ว่าไงบ้างวะ
เราลาสามวันมันสิ้นเดือนพอดีพอเงินเดือนออกเราค่อยเอาเงินไปใช้หนี้บริษัท
วา เราจะทำแบบนี้กันตลอดไม่ได้นะไม่งั้นเราโดนไล่ออก
เฮ้ยเดี่ยวพูดแบบนี้ได้ยังไงเงินที่โกงมาแล้วก็ใช้ด้วยกัน
ไม่ทำได้ไหม
ไม่ทำมาได้แต่เงินที่ติดลบกันมาหลายๆเดือนเนี่ยจะทำยังไง
เราก็ หาเงินก้อนไปโปะสิ
ใช่ แล้วจะหาที่ไหนตอบหน่อยสิ
ออม
เป็นไงบ้างเดี่ยวได้เงินมาไหม
ไม่เจอ
หมายความว่ายังไงไม่เจอ
ก็ไม่เจอไม่รู้ว่าออมไปขายที่ไหน ถามคนแถวนั้นเขาก็บอกว่าไม่ได้มาขายสองอาทิตย์แล้ว
แล้วออกตามหาหรือยัง
ยัง
เอ้าไม่ออกไปตามหาแล้วมันจะเจอไหม
จะให้ไปตามหาที่ไหนละวะ
ที่ไหนก็ที่นั่นแหละออกไปหาให้มันเจอ ไม่ได้เรื่องฉันไม่น่ามาใช้ชีวิตอยู่กับคนอย่างแกเลย
ว่า ว่าใคร
ก็ว่าแกนั่นแหละไอเดี่ยว
ว้า กลับมาทำไม แม่ หนูเลิกกับวาแล้วครับแม่
แม่รู้แล้ว แม่เดินสวนกับวาตรงถนน แม่จะกลับต่างจังหวัด
แล้วออมล่ะครับแม่
ออมแต่งงานแล้ว
เมื่อไหร่ครับแม่
อาทิตย์ที่แล้ว หนูจะกลับต่างจังหวัดกับแม่ไหม
กลับครับแม่
ไม่เป็นไรลูกกลับไปเริ่มต้นใหม่ผิดพลาดเก็บไว้เป็นบทเรียน
ครับแม่
อาทิตย์หน้านี้ก็จะเป็นวันเกิดหนูแล้วนะลูก หนูว่าลูกสาวแม่จะอายุครบ ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์สักที แม่ละดีใจจริงๆ
คุณแม่ดีใจเรื่องอะไรเหรอคะ หนูแค่อายุ ยี่สิบสอง ปีครั้งแรกเอง
อ้าว ก็หนูจะได้มารับตำแหน่งประธานบริษัท แอล เค ที คนต่อไป ต่อจากแม่ไงจ๊ะ ทำเป็นลืมไปได้
อ๋อค่ะ
แล้วนี่หนูพร้อมหรือเปล่าเนี่ย
พร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมอีกค่ะคุณแม่ รับรองว่าคุณแม่จะไม่ผิดหวังในตัวลูกสาวคนนี้เลยค่ะ
เก่งมากลูก แม่ปูทางชีวิตที่สุขสบายไว้ให้หนูทุกอย่างแล้ว แม่รักหนูนะลูก
หนูก็รักคุณแม่ค่ะ
ขออนุญาตครับท่านประธาน
อ้าวคุณปีเตอร์
คุณปีเตอร์ คุณปีเตอร์มาหาวาเหรอคะ
เปล่าครับ ผมมาหาท่านประธาน
วาหนูออกไปก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่คุยงานกับคุณปีเตอร์เขาก่อน
ค่ะคุณแม่
อ้อแล้วแม่ก็ฝากเอาถุงขยะตรงนั้นไปทิ้งให้แม่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
คุณปีเตอร์มาหาฉันมีอะไรเหรอ
อ๋อ ผมจะมาถามท่านประธานว่าท่านประธานได้ดูเรซูเม่ของคนที่จะมาสมัครงานบ้างหรือยังครับ เพราะนโยบายของบริษัทเราคือรับพนักงานใหม่ทุกสามเดือนนะครับ
อ๋อ ฉันยังไม่ได้ดูเลยน่ะ คุณปีเตอร์จิ้มมาแล้วกันว่าจะรับใคร ฉันให้สิทธิ์คุณเลย
เอ่อ ท่านประธานไม่คัดเลือกหน่อยเหรอครับ
โอ้ยไม่ต้องคัดเลือกอะไรให้มากหรอก รับเข้ามายังไงก็ต้องสอนงานใหม่หมดอยู่ดี งานบริษัทเรามันไม่ได้ง่ายเหมือนงานบริษัทอื่นนะ คุณไปเลือกมาเถอะ
อ๋อ ได้ครับท่านประธาน ผมขอตัวนะครับ โห มีแต่คนมีความสามารถทั้งนั้น แล้วฉันจะเลือกยังไงเนี่ย ชนันการ โห โปรไฟล์ดีซะด้วย คนนี้แหละ
ฉันไม่รับ ทำไมเหรอคะ เพราะเธอ มันสวยเกินไป ฉันไม่ชอบ
เอ้า อะไร เกิดมาสวยก็ผิด
ไป เก็บข้าวของออกไปจากบริษัทฉันเลย
พอเลยครับคุณวา ผมรู้นะครับว่าคุณมีสิทธิ์ของประธานคนต่อไป แต่คุณบีมเขาก็ดูมีความสามารถดีนะครับ คุณวาอย่าอาคติกับเขาเลยนะครับ ขอร้องนะครับคุณวา
อ่ะอ่ะฉันไม่ไล่เธอแล้วก็ได้ ขอบคุณนะคะ นี่ถือว่าคุณปีเตอร์สุดหล่อของฉันเขาขอไว้นะ ฉันฝากด้วยนะคะคุณปีเตอร์สุดหล่อ
เอ่อ ได้ครับคุณวา
ฉันไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเซ็นเอกสารตรงนี้นะครับคุณบีม แล้วคุณก็เริ่มงานเป็นพนักงานของบริษัท แอล เค ที ได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะ แต่เรียกบีมเฉยๆก็ได้ค่ะ บีมไม่ชินหู
โอเคบีม ผมปีเตอร์นะ
อืม โอเคปีเตอร์
เรื่องพนักงานใหม่เรียบร้อยไหมลูก
เรียบร้อยค่ะคุณแม่ เขาเรียกเงินเดือนมาสามหมื่นค่ะ
แค่สามหมื่นเองเหรอ เอ๊ะทำไมถึงเรียกน้อยจัง เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแล้วลูก แม่เลยอยากเห็นจัง
ขออนุญาตนะครับ นี่คุณบีมครับท่านประธาน พนักงานคนใหม่ที่เพิ่งมาสมัครงานวันนี้
สวัสดีค่ะท่านประธาน
คนนี้ไงคะคุณแม่ที่เรียกเงินเดือนแค่สามหมื่น คุณแม่ คุณแม่เป็นอะไรคะ คุณแม่เป็นอะไรคะ
ฉันไม่รับ ฉันไล่แกออก ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
ทำไมล่ะครับท่านประธาน
ไม่ต้องถาม ออกไป ฉันบอกให้ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป
คุณแม่คะ คุณแม่ใจเย็นๆค่ะ
ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้ออกไป
ค่ะค่ะไปแล้วค่ะ คุณแม่ใจเย็นๆค่ะ
ไป
คุณแม่ คุณแม่ใจเย็นๆค่ะ คุณแม่หายใจลึกๆนะคะ
ไม่จริง ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้
ท่านประธานเขาเป็นอะไรของเขานะ ทำไมใจร้ายใจดำทำกับเราได้ลงคอ
นั่นถุงอะไรอ่ะ รูปเหรอ บีม
อะไร
ก็นี่มันรูปเธอดิ
ฉันจะมีรูปอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกนะ เฮ้ย ทำไมเขาหน้าเหมือนฉันจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ แล้วข้างใต้รูปเขาก็เขียนว่า คุณหญิงชนนาถและคุณหนูชนันการ ประธานบริษัทและทายาทสืบสกุล เฮ้ย หรือว่าเรื่องที่เขาเล่าต่อกันมาคือความจริง
เรื่องอะไร
เธอเกิดวันที่เท่าไหร่
เออฉันไม่มีวันเกิดอะแต่แม่ชีเก็บฉันมาเลี้ยงวันที่สิบเจ็ดพฤษภา ก็เลยให้วันนั้นเป็นวันเกิดฉันแทน
สิบเจ็ดพฤษภา บีม หรือว่าเธอ คุณหนูชนันการทายาทบริษัทตัวจริง
ฉันเนี่ยนะ
อาจจะใช่ก็ได้นะ ฉันว่าเธอต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอ ความจริงทั้งหมดจะได้ปรากฏ
ถ้าอยากรู้จริงๆก็คงต้องไปตรวจแหละ
พนักงานคนใหม่เป็นทายาทบริษัทจริงๆเหรอ
เซ็นตรงนี้ได้เลยครับคุณวา
เออ
อ้าวเซ็นสิลูกมัวรออะไรอยู่ล่ะเซ็นเลย
ค่ะ อย่าเซ็นนะคะ คนที่เป็นทายาทตัวจริง คือฉัน ไม่ใช่เขา
แกพูดอะไรของแก แกออกไปเลยนะ อย่ามาเพ้อเจ้อ
บีมเขาไม่ได้เพ้อเจ้อหรอกครับ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของบีม ตรงกับของคุณหญิงชนนานา เขาคือคุณหนูที่หายสาบสูญไปครับ หน้าเหมือนคุณหญิงจริงๆด้วย
ไม่จริงนะคะคุณทนาย ยายพนักงานคนนี้มันแอบอ้างมันคงอยากได้เงินจนตัวสั่น นี่ ฉันจะให้เงินแกสามแสนรีบออกไปจากที่นี่ซะ
พอเถอะค่ะคุณแม่ หนูว่าพนักงานคนนี้ควรได้เงินมากกว่าสามแสนด้วยซ้ำและไอ้ตำแหน่งประธานบริษัทนี่ก็ควรเป็นของเขาไม่ใช่ของหนู
หืมยายวายายลูกไม่รักดีแกคิดบ้าอะไรถึงพูดแบบนี้ออกมา ฉันอุตส่าห์วางยาครอบครัวพี่ตัวเองเพื่อหวังจะฮุบบริษัทเลยนะ แกรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหน
คุณแม่
คุณทำแบบนี้ได้ไงครับคุณจุ๋ม คุณนี่มันอำมหิตจริงๆ
ฉันทำได้หมดทุกอย่างแหละ เพื่อลูกสาวของฉัน
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
ตำรวจ
คุณจุ๋มจิตชื่นฤทัยถูกแจ้งจับในข้อหาลอบวางยาคุณหญิงชนนาถและครอบครัว ขอเชิญตัวไปสอบปากคำที่โรงพักด้วยครับ
นี่พวกแกแจ้งจับฉันเหรอ
ผมเปล่านะครับ
ฉันก็ไม่ได้แจ้งค่ะ
หนูแจ้งเองค่ะคุณแม่
ยายวะ
ในเมื่อคุณแม่ทำผิดจริงๆ คุณแม่ก็ต้องได้รับโทษค่ะ หนูขอโทษนะคะคุณแม่
ยายวะ ยายลูกทรพีฉันอุตส่าห์ทำเพื่อแก ไปฉันแกทำกับฉันอย่างนี้เหรอลูกไม่น่าพี่
เชิญครับ ไปครับ
ไปฉันไปรู้นะพวกแกจะต้องเจอฉัน
ฉันต้องขอโทษแทนแม่ฉัน กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพื่อเป็นการรับผิดชอบ ฉันจะลาออกและโอนหุ้นทั้งหมดที่เป็นชื่อของฉันให้คุณ โอเคไหมคะ
ไม่ต้องหรอก เธอไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ อยู่ด้วยกันที่นี่นี่แหละ น้องวา
พี่ไม่โกรธว่าเหรอ
ไม่หรอก เธอไม่ได้ทำ เธอไม่ได้ผิด แม่เธอต่างหากที่ผิด
ขอบคุณนะคะพี่บีม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน